พระคาถาชินบัญชร โดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ตกทอดมาจากลังกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้นเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกราย มีเมตตามหานิยม ขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆ ก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงหลวงปู่โต และตั้งคำอธิษฐานแล้วเริ่มสวด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo, maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā, jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ, ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā, aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ, matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ, buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ, ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho, sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ, moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ, āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo, ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ, suriyo va pabhaṅkaro, นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากเสชทนังอาสิ เสสาปากรสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการรังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมัชชัมหิ วิหรันตังมหิตเลสทา ปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวปาลิโตจารามิ ชินปัญชเรติ คำแปลบทสวดพระคาถาชินบัญชร พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี 28 พระองค์คือ พระผู้ทรงพระนามว่า ตันหังกร เป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทา และพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระทชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้น ดุจหลังคาอยู่บนนภาอากาศ อนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปราการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อม เป็นกำแพงคุ้มครอง7ชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชร แวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้ายคือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมมุติฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษา ภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัจธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินะพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไป โดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญ